โรยด้วยเม็ดแอลมอนด์สไลด์บางๆนะคะ พร้อมกับแคนเบอรี่แห้งนะคะ พร้อมรับประทานนะ โยเกิร์ตทำเองเนี่ยมันดีต่อใจนะคะ ได้นมนะคะ ราคาถูกๆมานะคะ2 ลิตรนะคะ วันนี้จะทำโยเกิร์ตกินเองสักหน่อย พี่ปูก็มีกรีกโยเกิร์ตยี่ห้อนี้ติดบ้านอยู่นะคะตัวหัวเชื้อเนี่ยน้อยนะคะ มันก็อาจจะนานหน่อยเวลาในการที่เราบ่มนะคะ แต่ถ้าใส่อัตราส่วนพอดีมันก็ไวหน่อย หรือว่าถ้าใส่เยอะก็จะเป็นตัวไวขึ้นอ่ะ อุณหภูมิเนี่ยก็พี่ปูก็ไม่ได้ซีเรียสมาก เพราะบางคนเขาไม่ต้มด้วยนมนะคะเขาเอานมมาผสมกับโยเกิร์ตเลยนะคะ แต่เราก็กลัวเสียต้มซะหน่อยนะคะ ใครไม่มีตัววัดอุณหภูมิไม่ต้องกลุ้มใจนะคะ ใช้นิ้วแตะนะคะ ให้มันพออุ่นๆนะคะ ตอนตั้งนมให้เดือดอะ เราก็ใส่โยเกิร์ตไปได้แล้ว อากาศมันเย็นนะคะ พี่ปูก็ต้องวางข้ามคืนนะคะ ก็คือให้จับตัวแค่นั้นเอง อย่าไปเชื่อนะคะ เวลาเขาบอกเท่าไหร่สังเกตดูด้วยนะคะ ว่าเวลาที่เขาบอกมันยังไม่ได้ที่เนี่ยนะคะ เราก็หมักต่อมันจะไปยากอะไรล่ะคะ ซื้อใช้มานานแล้วนะคะคงไม่ต้องบอกว่าดีหรือไม่ดีนะคะ เมื่อกี้พี่ปูทำโยเกิร์ตเรียบร้อยแล้ว พี่ปูก็ต้องรุดหน้าไปถึงกรีกโยเกิร์ตสิคะ เราไปต่อกันที่การทำกรีกโยเกิร์ตเลยนะคะท่านผู้ชมเห็นไหมคะนี่โยเกิร์ตพี่ปูนะ ลืมบอกเลยนะคะ อย่าใส่เยอะเกินไปนะคะถ้างกแบบพี่ปูอาจจะล้นได้ก็คือใส่ให้ฝาเนี่ยนะคะ ปิดแล้วก็ลงไปพอดีพอดีแบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะกดเขาลงไปเลยนะคะ ล็อกเป้ากันเด้งค่ะ เกือบลืมปิดคลิปจากกรีกเลยนะคะท่านผู้ชมเห็นไหมคะ เป็นเนื้อกรีกยังเอ่ย เป็นแล้วนะ พี่ปูให้ดูเนื้อของโยเกิร์ตต้นคลิปไปแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นเนื้อของกรีกโยเกิร์ตนะคะ คุ้มมากนะคะ เวลาทำเองนะคะ จะโรยอะไรก็ไปโรยทานได้เลยค่ะ